สรุปผลการปฏิบัติงานตามนโยบายข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ประจำเดือนเมษายน 2568 สกร.ระดับอำเภอระแงะ ภายใต้การบริหารงานโดยนายจิรวัฒน์ไทยเกื้อผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอระแงะ 1. ควิกวินระยะเร่งด่วนภายใน 6 เดือน ล็อกเป้า ฟื้นฟู ประชาสัมพันธ์และรับสมัครนักศึกษาใหม่ภาคเรียนที่ 1 2568 ณ พื้นที่อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส ทบทวนปรับปรุงกฎหมายระเบียบข้อบังคับและอื่นๆ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการบรรณาธิการ ร่าง หลักสูตรการรู้หนังสือไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อร่างหลักสูตรการรู้หนังสือไทยให้มีความสมบูรณ์สอดคล้องกับบริบทในพื้นที่ และตอบสนองความต้องการของผู้เรียนในพื้นที่ ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนราธิวาส 2. ด้านการสร้างโอกาสเข้าถึงการเรียนรู้ อ่านได้ทุกที่เข้าถึงได้ทุกคน สร้างพื้นที่และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเชิงรุกอย่างเป็นกระบวนการ ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตภายในห้องสมุดการใช้นวัตกรรมและบริการหนังสือ ณ ห้องสมุดประชาชนนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส ลงพื้นที่จัดมุมส่งเสริมการอ่านทำความสะอาดและหมุนเวียนหนังสือ ณ มูซอลลาตันหยงมัด ตำบลตันหยงมัด อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส จัดโครงการปิดเทอมสร้างสรรค์นราธิวาส กิจกรรมเพ้นกระเป๋าลายเก๋ เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนใช้เวลาว่างในช่วงปิดภาคเรียนอย่างเกิดประโยชน์ผ่านกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ที่ช่วยเสริมทักษะความคิดสร้างสรรค์ความอดทน การทำงานด้วยตนเองและปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ณ ห้องสมุดประชาชนนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส 3. ด้านการยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ 4. ด้านการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ร่วมเป็นเกียรติและแสดงความยินดีในพิธีมอบประกาศนียบัตรของนักศึกษาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนราธิวาส มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เนื่องในโอกาสที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 ในการนี้นายจิรวัฒน์ไทยเกื้อผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอระแงะได้เล่าประสบการณ์ในการทำงานและแนะนำแนวทางในการประกอบอาชีพเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ณ หอประชุมอาคารอเนกประสงค์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนราธิวาสอำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส 5. ด้านการพัฒนาประสิทธิภาพบุคลากรและระบบบริหารจัดการ เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานบุคคล เข้าร่วมประชุมออนไลน์ผ่านโปรแกรม Microsoft Teams เรื่องทบทวนเชิงปฏิบัติการจัดทำสื่อนิทานเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โดยมีว่าที่ร้อยโทประวิตรจินตประสาท รองผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานเปิดการประชุม ณ สกร.ระดับอำเภอระแงะ และห้องสมุดประชาชนนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส บุคลากรสกรระดับอำเภอระแงะเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะพื้นฐานการวิจัย R&D เพื่อยกระดับการเรียนรู้ด้วย AI ณ ห้องประชุมมนารอสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนราธิวาส เข้าร่วมโครงการ นาราสายสร้างความตระหนักรู้เพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน กิจกรรมที่ 1 อบรมการพัฒนาสื่อสร้างสรรค์และนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายมีโอกาสแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นนำมาปรับใช้และพัฒนาผลงาน เพื่อเข้าสู่การประกวดในระดับพื้นที่และต่อยอดสู่ระดับประเทศ กิจกรรมที่ 2 อบรมการพัฒนาสื่อสร้างสรรค์และนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม หัวข้อการอบรม บอร์ดเกม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายฝึกปฏิบัติการผลิตบอร์ดเกมและบอร์ดเกมการศึกษา ภายใต้หัวข้อ Climate Change และนำมาปรับใช้พัฒนาผลงานเพื่อเข้าสู่การประกวดในระดับพื้นที่และต่อยอดสู่ระดับประเทศ กิจกรรมที่ 3 หัวข้อการอบรมนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กลุ่มเป้าหมาย มีความรู้ความเข้าใจเรื่อง Climate Change ในการออกแบบนวัตกรรมหรือกระบวนการที่สามารถนำมาปรับใช้และพัฒนาผลงานเพื่อเข้าสู่การประกวดในระดับพื้นที่เพื่อต่อยอดสู่ระดับประเทศ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาส เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้ หลักสูตรการออกแบบวิจัยในชั้นเรียนและสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ รุ่นที่ 1 ณ โรงแรมซัตเทิลแอนด์พอร์ต อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เข้าร่วมโครงการอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ หลักสูตรผู้กำกับลูกเสือวิสามัญขั้นความรู้ชั้นสูง RATC สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนราธิวาสครั้งที่ 1 2568 ณ ค่ายลูกเสือวิทยาลัยการอาชีพตากใบ จังหวัดนราธิวาส ส่งเสริมให้หน่วยงานและบุคลากรปฏิบัติงานตามหลักธรรมาภิบาล เข้าร่วมกิจกรรมโครงการบรรพชาสามเณรและบวชศีลจารินีภาคฤดูร้อนประจำปีพุทธศักราช 2568 ในวันที่ 9 เมษายน ถึง 19 เมษายน 2568 ณ วัดชลธาราวาส ตำบลตันหยงมัด อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย เข้าร่วมการประชุมคณะผู้บริหารสถานศึกษาและบุคลากรในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนราธิวาสสัญจรประจำเดือนเมษายน 2568 เพื่อสรุปผลการดำเนินงานในห้วงเดือนที่ผ่านมาชี้แจงข้อราชการการดำเนินงานและประสานการทำงานให้เป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ ณ สกร.ระดับอำเภอสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส เข้าร่วมกิจกรรมจิบกาแฟแชร์ไมตรีวันดีกับสกร.โดยมีกิจกรรมดังนี้ รับชมการแสดงจากนักศึกษาชมรม To Be Number One สกร.ระดับอำเภอสุไหงโกลก แนะนำผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดสกร.ประจำจังหวัดนราธิวาส กิจกรรมรดน้ำขอพรเนื่องในวันสงกรานต์ประจำปี 2568 ณ อาคารรื่นอรุณเทศบาลเมืองสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส คณะครูศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอระแงะให้การต้อนรับร้อยตำรวจเอกสุชาติบัวกิ่งผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดนราธิวาสตรวจเยี่ยมติดตามการดำเนินงานของสสปชต ณ สกร.ระดับอำเภอระแงะ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนเมษายน 2568 ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลตันหยงมัด อำเภอระแงะ เข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนเมษายน 2568 ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอระแงะ อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส กิจกรรมลงนามถวายพระพรวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยาม บรมราชกุมารี วันที่ 2 เมษายน และวันข้าราชการพลเรือน ณ ห้องสมุดประชาชนนราธิวาสราชนครินทร์ อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส จบการนำเสนอขอบคุณค่ะ